สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มีนัดกับนัตตี้นะคะ ไป ซื้อของขวัญให้กับคุณพี่ฝนนะคะ ที่เซ็นทรัลบางนา ที่เก่าที่เดิมนะคะ ก็คือเนื่องจาก เดือนที่แล้วเป็นวันเกิดของคุณพี่ฝนนะคะ ก็เรายังไม่มีเวลา ไม่ใช่เราสิ พี่ฝนคิวแน่นเนาะก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันนะคะ ของขวัญนางเต็มบ้านไปหมดแล้วแหละ แต่ก็เดี๋ยวเรารอไปปิดท้ายให้นะคะ ก็เดี๋ยวไปตามไปดูนะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรให้กับคุณพี่เขานะคะ กระซิบบอกก่อนว่าถ้าเป็นของในเซ็นทรัลบางนาหรือว่าเมกาบางนาเนี่ยได้ทุกร้าน นางชอบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วก็เราจะไปให้ของขวัญแกที่ไหนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ นี่นะคะเราถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะ เราจะไปร้านชาบูร้านเดิมนะคะ หลังเซ็นทรัลบางนานะคะ วันนี้เรามี คนมาด้วยนะคะ ไหนวันนี้จะกินน้ำอะไร
หม่าล่า
จริงวะ
จริง
ทำไมฉันหน้าใหญ่กว่าแกวะ
ก็สวยกว่า
อุ้ย เดี๋ยวเราไปกินชาบูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเลือกซื้อของขวัญกันค่ะ ถึงแล้วนะคะที่เก่าค่ะ บอกแล้วว่าร้านประจำจริงๆนะคะ วันนี้เราออกจาก safe zone นะคะ จากน้ำดำที่เราชอบนะคะ ก็ยังมีอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็น หม่าล่าค่ะ อยากลองชิมดู แล้วก็น้ำองุ่นนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็หม่าล่ากับน้ำซุปใสใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราลองมากินหม่าล่ากันค่ะ ชามาก อร่อย <laughs> เป็นไง แปลกๆเนาะไม่เหมือนแบบเสียบไม้ปิ้งเนาะอร่อยกว่า หลังจากที่กินหม่าล่าไปสักพักหนึ่ง <laughs> ไม่ไหวอะเผ็ดมาก เผ็ดไหม โอ้ยตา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 ยควันออกหูเลยอะ อย่าหาทำไม่ไหว เป็นไงบ้างหมาล่ะ
แสบปากมากค่ะ
นี่ดู
<chuckles>
หูแล้วก็จามตลอดด้วยอะแสบมากเลยเอาอีกป่ะอีกป่ะ
อย่าหาทำนะคะหนู
<laughs> เอาอีกเอาอีก รอบหน้าก็คือกลับไปน้ำดำเหมือนเดิมมาแหละเราต้องกินอะไรเดิมๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราไป ทำอะไร
ซื้อของกันต่อเลยจ้า
ไปจ้า
A few moments later.
แนท
หืม
เอา39หรือ41ดีวะ ถ้า39อะไซส์กูแต่ว่ารองเท้าผ้าใบอะเขาใส่40เปลี่ยนได้ อ๋อก็คือถ้าไซส์แต่ว่า
แต่39ก็ใหญ่นะ
ฮะ
39ก็ดูใหญ่อยู่นะ อืม
อ๋อแต่ถ้าเปลี่ยนได้ใช่ไหมนั้นเอาอันนี้เพราะว่า
41อ่ะ
รองเท้าผ้าใบเขาใส่ประมาณ 40ไงแต่รองเท้าแตะมันใหญ่
อ่ะโอเคโอเค
อันนี้นั่งรอพนักงานห่อของขวัญอยู่นะคะ นั่งอยู่อ่ะฉันก็เห็นในกระเป๋าในฝันของฉันน่ะ คุชชี่ฮอบบิทอ่ะ ฉันอยากได้ แนทได้อะไร ได้ดีออเนาะ ขอบคุณมาก ไปสิ ไปสิ
ตีกันเองนะ
นี่อันนี้แนทซื้อให้พี่ฝนนะคะเป็นดีออะ ของเรากำลังห่ออยู่ เดี๋ยว รอชมนะคะว่าเราจะไปให้ คุณพี่เขาที่ไหนนะคะ ห่อเสร็จแล้วของเรา ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ